อะไรกัน
ทำไมอ่ะ
ติดแขนเอมทับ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 
ไปอยู่มุมนู้นปะ
พี่ขอเปลี่ยนมุมหน่อย
ได้ค่ะได้
แก่ก็มา
ไม่มีใครว่าพี่ขวัญของเขาหรอก
เออของของเขาปะหมั่นไส้
จะว่าตอนเนี้ย พี่ขวัญโดนไล่ออกจากอมยิ้มยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ตั้งแต่เอมถามหาพี่มาตอนกลางวันแล้ว
ไม่ มีเหนียงด้วย เอาแนวนอนหรือแนวตั้ง
แนวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแนวนอน เอาแนวนอนหรือแนวตั้ง แนวนอนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปสวัสดีเมื่อกี้โดนมินแกล้งนะแต่การมินให้เอ็มด้วยนะ สวัสดีบ้านเดี่ยวทุกท่านเป็นยังไงกันมั่ง สบายดีเปล่า เขาก็สบายดีเพิ่งเสร็จงานแล้วก็บินมา
บึนบึนประมาณ
มาแพร่ไปแพร่กลับมากรุงเทพแล้วพรุ่งนี้เขาก็ไปงานต่อแล้วก็จะเจอกันทุกวันเลยจนเบื่อกันไปเลยเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เกลียดพี่เก๋
อย่าลืมโหวตเพลงนะ
ใคร
นู่นนะไป
คะอย่าลืมโหวตทุกอย่างนะคะไป
เอ้าพี่นิวมา
เอานิวมาทันเว้ย
ไป มาเร็ว เจ๊เจ๊เจ๊ ลมเสียเจ๊ลมเสีย
อย่าไปทักบ่อยสิ
ไหนเจ๊
นั่นไงไม่เห็นเจ๊ได้ยังไง
อ๋อ
มึงนี่
ได้เลย